สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ปุ๊อยู่ที่บ้านสวนพาฝันนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกคนเดินผ่านซุ้มนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญทางด้านไหนได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายโครงการหมู่บ้านนะคะ เป็นคาเฟ่ของบ้านสวนพาฝันค่ะ ถึงแล้วนะคะ บ้านสวนพาฝัน เข้ามาแบบทางก็ซอกแซกพอสมควร จับ GPS เลยค่ะ เจอจุดคัดกรองด่านแรกเลยนะคะ ป้าอะไรอ่ะ อุ้ย เผื่อๆจะได้ตกน้ำ แต่ละมุมน่ารักมากๆเลย ที่นั่งมีให้นั่งเยอะมากๆเลยนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะค่ะ มุมนี้มากสวยมาก ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ถ้าจะมาที่นี่เนี่ยมาได้ทั้งทางรถแล้วก็ทางเรือนะคะ สำหรับคนที่มาทางรถอยากจะนั่งเรือเล่น เขาก็มีบริการนั่งเรือฟรีนะคะ สวยไหมคะ ร่มรื่นมากๆเลย เดี๋ยวยังไงปุ๊จะลงรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปุ๊รีบกลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวไปต่อค่ะ จากมหาชัยมาบ้านสวนพาฝันก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะคะ ประมาณ 50 นาที ทางก็จะวกวนแต่ว่าก็มาไม่ยากถ้าเราจับ GPS ช่วงนี้ปุ๊กก็จะเที่ยวบ่อยมากๆเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่เราอยากเที่ยวด้วย แล้วก็อยากจะพักผ่อน อยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มนะคะ นี่ลอดใต้ซุ้มซุ้มแบบนี้เลย สวยไหมคะ